ตอนนี้มีเบาะแสใหม่นะครับ อ้างว่า Samsung Galaxy S25 Ultra เนี่ย ปรับดีไซน์เลนส์กล้องใหม่ แต่ไม่เปลี่ยนเลเยอท์ครับ ข่าวลือเกี่ยวกับการอัปเดตกล้องสำหรับ Samsung Galaxy S25 Ultra ยังคงมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงข้อมูลล่าสุดที่ระบุว่ามีเฉพาะกล้อง Ultra Wide เท่านั้น ที่ได้รับการอัปเดตเซ็นเซอร์เป็น 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลักเนี่ยจะให้มา 200 ล้านพิกเซลเท่าเดิม แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นโมดูลกล้อง 10 ล้านพิกเซล ใช้เลนส์ของทาง Sony IMX 754 และกล้องเลนส์ซูมเนี่ยที่คูณได้ 5 เท่าจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ IMX 854 50 ล้านพิกเซลเช่นเดิมครับ และตอนนี้ข่าวล่าสุดก็มีการแชร์ภาพโดย iUniverse แสดงให้เห็นนะครับว่า Galaxy S25 Ultra จะมีการออกแบบส่วนของเลนส์กล้องใหม่ โดยที่กล้องแต่ละตัวเนี่ยจะมีวงแหวนหนาและสีเข้มล้อมรอบ ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะคล้ายกับการออกแบบที่เราได้เห็นในภาพ render S25 รุ่นอื่นๆ โดยคล้ายกับการออกแบบ Galaxy Z Fold 6 ครับ ส่วนด้าน Layout การจัดวางกล้องยังคงเหมือนเดิม และตัว Galaxy S25 ธรรมดานะครับก็ยังใช้ดีไซน์เหมือนเดิม ในขณะที่ Galaxy S25 Ultra จะโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ครับ โดยดีไซน์ใหม่ที่มุมโค้งมนและปรับปรุงตามสรีระศาสตร์ ซึ่งรวมถึงการลดความกว้างและน้ำหนักของอุปกรณ์ด้วยครับ